4 พฤษภา
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ
ที่พุทธภาเรียนอยู่น้องสองห้องของเรา
หลวงพ่อเพิ่นมาโปรดครับพี่น้องครับ
น้องสองของนี่ใส่
น้องสองห้องขอนแก่น
มาน้องสอง
ข่อยคิดว่าข่อยคิดเก้าอันนี่เลย
งามผมจะไปใส่หิ้งพระไว้จะไปใส่เดี๋ยวนี้กำลังเห็นห่านพระงามๆอยู่ของหลวงปู่เทเลออยู่รูปบักใหญ่หมดแล้ว มาเอาของดีน้ำหลวงปู่
เจ้าก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์เด้อให้ลุงอิงอ่ะขอทายแน่ว่าท่าน ได้มาจะไหนจะไหนเออไปคอนเทนต์เอาเด้อ ยินบ่ล่ะ เขียนกับมือยังกับมือได้ไหน
ครับผม
เอานี่หัวใจ
ป้าพอหยุด
พญาขมอดเอามาลงหัวใจ
เอาหัวใจอีกพ่อใหญ่คำมอด
อันนั้นมันรวยซื่อๆ
อ้าวรวยแล้ว
มันสิบ่หนักอึ้งตึงบ่ว่าแต่นี่กระเป๋า
อื
โอ้ยแล้วหนักเลย
ม
<laughs> มื้อนี้คือสิหมานติบหลายๆเนาะไอ้มาด
โอ้ยเมื่อคืนเพิ่
เออเนี่ย
มื้อเนี่ย
นหมานจังดิ
ว่า
มาทุกมื้อแหล้ว
โอ้ยเก็บได้ทอง2 บาทมาเมื่อคืน
อืม
แล้วขึ้นเขา
ซ้ำ
จักมันบ่มันเราได้ท่อง
อืม
ซ้ำลิงได้แก้วบ่แล้ว
สองบาท
บ่
หมานที่สัน
อืม
แต่ของกับบ่ฮู้ว่าทองเพราะมันบ่มีลาย
อืม
เอามาคล้องหูเหล่นเสือ
อืม
เพราะว่าจะว่าเป็นของทีมงาน
เออ
หมอลำ
ซ้ำลิงได้แก้วจังวะ
เขาประกาศตามหาติคือจังได้ขึ้น
แม่นผมเห็นเขาส่ง
โศกเขาเจ้าดอกโศกสิได้คืน
หาแน่ก็เลยเอิ้นมาถามว่าหาหยัง
ดวงเพิ่น วาสนาเพิ่นยัง
เพิ่นว่าหาทองห้วยแม่นอันนี้บ่น้อบัดนี้วะ
บาด แม่นอยู่นำข่อยนี่บ่ได้ติ
อืม
แหม
นี่หัวใจ พิฆเนศเด้อ
เออ
ครับ โอ้ครับผม
อื
บ่ได้ไปดอก
ม
จากนี้ไปขอให้ดีวันดีขึ้นเด้
อัน
ร่ำรวย
อหลวง
โทร
เงิน
ปู่
หาผู้กองผู้กองแล้วว่ารถโทรประสานเบิ่งว่าบ่ได้โทรวันนั้น
ทองไหลมาเทมา อันนี้แค่นั้นก็เอา
วันศุกร์
อันนั้นใส่หลังโทรศัพท์เจ้าสิเอาฝากลูกฝากเมียบ่ล่ะ
อันนี้ว่า อัยการเฮ็ดสำนวนยังบ่ทันแล้ว
อยากเอาฝากอยู่ครับ
บ่ทันเบิ่งเรื่องให้อยู่ก็เลยเลื่อน
เอาเดี๋ยวเอาให้อันนี้ของผู้ใด
ของแม่ติง
ของไม่ติ้งบ่เนี่ยของไม่ติ้งต้องหนักตึงตึงตึง
บ่ทันมีมือ เดี๋ยวพ่อโทรหาเดี๋ยวพ่อให้หลวงปู่เจิมกระเป๋าให้ก่อนเดี๋ยวโทรกลับ
จริงๆพอกันได้สุดเฮียนจะทรงเนาะ
จ้า
แม่นครับ
ขนาดคนอยู่ในงานแต่ๆก็ยังบ่มีเวลาเข้าไปกราบหลวงปู่พระองค์เนาะ
ไว้บ่ได้พอแล้วมาไงเด้หลวงปู่
<laughs> มีแต่เฮ็ดงานกัน
ใจ
ผู้ผมนี่แหละนี่ผู้เพิ่นนี่แล่นมาตามอีกอยู่นี่
ใหญ่ของมานี่ยังบ่ทันแล้วอยู่
ย้ายของมานี่อีกนี่
หลวงปู่ไปฮอดไสแล้วก็บ่ได้หลวงปู่
แม่นบ่อยู่ในวัด
โอ้สิไปหอดทางไงหรอ
แม่น
อยู่อั่นปากทางพุ่นล่ะ
นี่ก็เอากล้องมาอีกกล้องวงจรปิดตามมาอีกนี่
แม่น คนขับรถมาคนซื้อว่า
บ่
หยุด
ใหญ่
หยุดสาวหน่อยบางแห่งทั่วมาเอ้าบ่ได้เด้นั่นน่ะต้องกลับพาเขากลับเดี๋ยวนี้ว่า
เพิ่นเห็นคลิป เพิ่นเห็นหลวงตาอยู่ในคลิปโอ้ย
ฮะ
เอ้ยโทรหาหลวงตาบ่ได้
หลวงตามาตัวนี้โทรหากันหน้า
นึกว่าหลวงตาบ่มางานนี้แต่เด้
บ่มาบ่ได้ลูกปูเสือแล้วบ่ยอม
<laughs> คือสิเว้ากันม่วนเนาะมีแต่นักเลงคุยกันนะ
แม่น บ่ยากนี่เตะกันแบบนี้
ธรรมดาแต่ละคนมันนะ
ไอ้หลวงปู่ถือว่าอยู่สมุทรสาครอยู่วัดใด
เอ๊ะ วัดหลวง พ่อโจไปเอาอันนั้นเด้ ไปเอาหลวงปู่ทวดเนี่ยหลวงปู่ทวดติดรถบ่ล่ะพวกมื้อนี้
อยู่นำเราอ่ะอยู่นั่นเด้เอา
องค์ที่ให้ผู้เจ้าไปกราบก่อนขึ้นพิธีหลวงปู่ทวดองค์ทองนั่นแหม
องค์ใหญ่ อยู่ในหานพาครับ
เออนั่นน่ะ
แต่ที่นี่สิให้เปิดซับใส่ฝ่ามือเลยเด้มัน
ฮะ
คือบ่ตวกบ่หมันเลย ก็บ่หมันติบน้ำหมู่แน่ซั่นเด้
โอ้ย
แม่นแล้วไปยืนอยู่ไก่ไอ้ผู้เพิ่นหมานติบเนาะ
คักแล้วบัดนี้มื้อแลงนี่คักแล้วบ่ได้หยุด
เขาก็งำเบิดแล้ว
เออ
เออ ลูกสาวก็งำเบิดแล้วเนาะไปยืนไก่ผู้เพิ่นหมานเนาะ
ก็บอกว่าให้ลูกสาวก็ให้พ่อน้ำแน่ว่าซั่น
อืม
เด้อให้ลูกสาวก็ให้พ่อน้ำแน่ว่าซั่น
มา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  หาเพิ่น
มาเข้ามาหา
พระอาจารย์หาหลวงปู่
จักเขาแจกหยังตัวแจกหยังยังบ่เคยได้เขามีแต่อยู่แต่ข้างนอก
ครับ
แม่นอยู่ เป่านกหวีจน
เอา
เอาพี่น้องครับทีมงานมาแล้วครับพี่น้องครับ
คอแห้ง
ทีมงานมาแล้วแม่ลำไย
ให้มีโชคมีลาภให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ครับ หลวงพ่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภครับพี่น้องครับป๋าโก้ก็ได้ แนวติดรถแหน่ครับแล้วก็ได้ของข้อนำครับเพิ่นให้มีสามอันป๋าโก้ได้อันหนึ่งครับ
อ้าว โอ้มือคนขยัน
แม่ยายจะบ่มีกระเป๋าบ่ยาย กระเป๋ามาให้อาจารย์เพิ่น เราเป็นเด็กรถพุ่นเรามา ลัดรถทีมงานเราเข้าไปแล้วยายไหม คักหลาย อ้าวนี่ได้อันนี้ได้พระพร้อมมีสามเสียงเราให้ไปเสียงหนึ่ง
อืม อืม อืม
โอ้รถพวกรู้แต่มาคนก็บ่
ไปสำนักสงฆ์
ไปพนมไพรก่อน
ไปพนมไพรก่อนเพราะว่า
ได้แล้วบ่
ว่า
ฮะ
ปีหน้าสิขึ้นไปบักใหญ่เด้พ่อโจ
มีสามเสียง
ผู้ใดจำพรรษาให้อยู่นี่
เพราะท่านมีพระมาอยู่
ประยุทธ์คำมอด
วัดป่า
เป็นวัดป่า
สามเสียง อยู่กับประยุทธ์เดี๋ยวประยุทธ์แจกกันมั้ง
อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ แม่นบ่
เอาทีมงานรถบัสมาละคันหนึ่งพี่น้องครับเหลือที่สองคันครับเดี๋ยวน่าจะตามเข้ามาครับ
ไม่งั้นเวลา มึงยังจริงของไม่ได้
บ่มีกระเป๋างามเนาะไปให้หลวงปู่เขียนให้ หรือกระเป๋าหยังน่ะ คือจั่งเห็นซื้อใหม่ เอาไปเขียนใส่นั่นได้บ่ โอ้ เออ ให้หลวงปู่เพิ่นเขียน
นี่เพิ่นสิให้โชค
ไปหมันเด้อ
บ่เห็นมักง่ายเด้นี่
มาบัดนี้มาเอายันอีกแล้วบัดนี้มาเอายันอีกแล้ว
หมันเด้อ ของผู้ใดนี่
ขอบคุณครับ
เอา
มันมีขี้แต่มีแต่ออกแต่มันคือบ่เข้านี่
เออเดี๋ยวก่อน
<laughs> เข้าอย่างเดียวเด้อหลวงพ่ออย่า
ออกอย่างเดียว ครับรถไฟคือบ่ทันเห็นรถไฟมาลูกพี่มาฮอดได้ไหม
เข้าอย่างเดียว
รถไฟบ่ทันมาฮอดเองมื้อนี้อาศัยคำฮอดมา
นี่ได้โลโก้ยังสวยกับตัวนี้
เออ
บ่มีผู้ใดมาขายน้ำบ่ถวาย
บ่หมานปีนี้เดือนนี้สิไปหมานเดือนใดปีใดเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำหวานหลวงปู่ได้บ่
ต้องไปหยุดกลับบอกโซเฟอร์กลับเลย
บ่ก็สิบ่ได้โทรหาซุมื้อนั้นย่านรบกวนหลวงปู่
โทรไปว่าไอ้พระเจ้าบาทขอโทษ ไปเก็บมาให้สองกันไปเอาเด้อมึง เดี๋ยวได้มือไหนไปเอา
โอ้ยยามใดสิได้ไปได้บัดทีนี้เอามีแต่รถใหญ่ไปเนาะ
เพราะฉะนั้นดีพอกันใช้เขาจะไปเอา
หลวงปู่ได้ขึ้นมาใกล้อีสานใส่ได้
วันที่สี่
มีพฤษภา
ของผู้ใดนี่
นั่นของผมครับ
อ้าวรวยๆ
รวยๆสาธุครับผม
เอาแผ่นทองเอาแผ่นทองมาใส่นี่
ครับผม
แผ่นทองใส่แผ่นทอง
อยู่กับ
เดี๋ยวจะเอาให้มาให้หนึ่ง
ภรรยาครับผม
เขย่าให้นะ จะเอา
สาธุเปิดรับเลย
เปิดรับเลยได้นะครับหลวงปู่ครับ
โอ้ยเปิดรับจากหลวงปู่เลยครับ
เอา
เนี่ยมอบแล้วเฮงๆมั่นๆอย่าให้มีแต่ออกให้มีแต่เขาเด้อคุณยายไม่เอ้ยจากหลวงพ่อเพิ่นเอาให้นำคุดเห็นบ่
สาธุ จาก
เพิ่นใส่ถุงให้พร้อมโอ้ใส่กระเป๋าให้พร้อม
พร้อมใส่กระเป๋าให้พร้อม
แม่นนี่ เอาต่อไป มีแต่เขาอย่างเดียว
แต่เขาห้ามออก
<laughs>
สาธุ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ